สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูขนมเค้กนะคะโอรีโอชีสเค้กค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ มีโอรีโอนะคะ 12 ชิ้นอยู่ในถ้วยนะคะ แล้วก็แบ่งไว้อีก 6 ชิ้นนะคะ เอาไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ ครีมชีสค่ะ 1 ก้อนนะคะ ประมาณ 200 กรัม เนยจืดค่ะละลายนะคะ ใช้เตาเนี่ยค่ะละลายธรรมดาเนี่ยค่ะ หรือใครมีไมโครเวฟนะคะ ก็ใส่ถ้วยแล้วก็ละลายในไมโครเวฟได้ค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติเค็มๆกร่อยๆนิดนึงนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ หรือความหวานแล้วแต่ชอบได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นวิปครีมนะคะ ที่เราตีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ซื้อมาเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ตัววิปครีมนะคะ แล้วก็บีบใส่ประมาณครึ่งนึงค่ะ 500 ml นะคะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูค่ะ จนให้ตั้งยอดแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องตีนะคะ ก็ใช้มือตีได้ เรานี่แหละไม่มีเครื่องตีค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อมือนี่แหละค่ะตี ใช้เวลาตีประมาณเกือบ10 นาทีได้ค่ะ ตีจนเขาตั้งยอดอ่อนๆได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ โอเค เราก็จะพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวโอรีโอกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะบดโอรีโอก่อนนะคะ แล้วก็เอาถุงใส่เลย แบบนี้ วิธีบดโอรีโอแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ สาก ใช้สากเลยค่ะ สากหินเนี่ยค่ะ ช่วย เราก็จะได้โอรีโอบดแบบนี้นะคะ พอเราได้โอรีโอบดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาเนยที่เราละลายไว้นะคะ เนยจืดเนี่ยค่ะ เอามาใส่ผสมในนี้ด้วย ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เนยประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เนยจะเป็นตัวที่ทำให้โอรีโอยึดติดกันเป็นแผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ให้เยอะนิดนึงนะคะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักตัวนี้ไว้ก่อน เราใช้เป็นถ้วยแก้วนะคะ เราไม่มีพิมพ์ขนมเค้ก อันนี้เป็นทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ แล้วก็ตัดถุงพลาสติกนะคะ ให้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามารองด้านล่างนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ใช้2ชิ้น เพราะว่าพิมพ์เราเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะใช้2แผ่นเนี่ยค่ะ มารองด้านล่าง เวลาที่แกะพิมพ์จะได้แกะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาโอรีโอนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้ทั่วด้านล่างเลยนะคะ ทีนี้ก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ กดไปให้เต็มฐานด้านล่างเลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะ กดให้แน่น พอเนยเซตตัวนะคะ มันก็จะทำให้โอรีโอเนี่ยยึดติดกันเป็นแผ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นพักไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ เพื่อให้โอรีโอฐานโอรีโอด้านล่างเนี่ยค่ะ เซตตัวดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาตีชีสเค้กนะคะ ให้เนื้อเขาเนียนนะคะ ใช้พายตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ จะได้ตีได้ง่ายๆ ใช้ตะกร้อมือนี่แหละค่ะ ตี เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆ ตีแค่พอให้เขาแตกตัวดีก็พอค่ะ โอเคค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เอาน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตีต่อค่ะ พอเข้ากันนิดนึง เราก็จะได้เนื้อครีมชีสที่เหนียวหนึบแบบนี้นะคะ ต่างจากตอนแรกเนาะที่เป็นก้อนๆเนี่ยพอผสมน้ำตาลปุ๊บเนื้อเขาก็จะเหนียวแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เอามาผสมกับวิปครีมนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้พายด้วยใช้ไม้ตีด้วยนะคะ ตีเบาๆค่ะ แค่พอให้เขาเข้ากันดีก็พอค่ะ ใช้พายตะล่อมอีกทีหนึ่งค่ะ ให้เขาเข้ากันดี โอเค เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อมากันค่ะ อันนี้เราไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เขาก็จะเริ่มเซตตัวนะคะ เริ่มแข็งเป็นแผ่นเดียวกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ครีมชีสที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เลย เคาะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ อากาศเขาออกมานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นฟองอากาศอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เคาะๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปาดให้เรียบนะคะ ให้เรียบเท่าที่เราจะเรียบได้นะคะ เรามีแค่พายอันเดียวแค่นี้แหละ ปาดฟืบอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ เอาแค่นี้พอ เนี่ยพอดูได้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเซตตัวนะคะ 2-3 ชั่วโมงนะคะ หรือถ้ามีเวลาค่ะ ก็ค้างคืนไปเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาแต่งด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราปล่อยให้เค้กเซตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าโอรีโอครีมชีสกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์เราก่อนนะคะ พิมพ์ที่เราเตรียมทำไว้เนาะ ถุงพลาสติกนะคะ เราทำไว้เพื่อที่จะให้เขายกตัวได้ง่ายขึ้น ฟึบแบบนี้เห็นไหมคะ นี่หลุดออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆ เพราะถุงพลาสติกเรานั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ไม่ครบนะคะ ก็สามารถทำได้ ขอบอาจจะไม่สวยงามนะคะ เหมือนที่ทำในพิมพ์ แต่ว่าพอแทนกันได้ พอเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดเค้กเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าด้วยโอรีโอนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ แต่งยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ใครชอบสวยงามแค่ไหนก็ลองแต่งดู อันนี้เราจะหั่นสัก4ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ ข้างล่างจะเป็นฐานโอรีโอนะที่เราใส่เนยไว้นะคะ ปึ๊บ เอามาวางแบบนี้เลยค่ะ 1ชิ้น ตัดครึ่งนะคะ ก็ใช้มือกดลงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแต่งลักษณะประมาณนี้นะคะ จนเสร็จเลยนะคะ นี่ทั้ง4ชิ้นเลยค่ะ ก็จะได้เป็นโอรีโอชีสเค้กนะคะ ในแบบของเราค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูโอรีโอชีสเค้กของเรานะคะ ก็จัดเสิร์ฟใส่จานแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทานจานนี้กันค่ะ แล้วก็จะบีบด้วยช็อกโกแลตนะคะ ราดด้วยซอสช็อกโกแลต แบบนี้เสร็จเรียบร้อย เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ลองทำทานดูแล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ